การ์ดผมแนะนำวิธีการใช้การ์ดนะครับ
อือฮึ
การ์ดใช้สัก 4-5 ทริป format
อืม
ด้วยไม่ใช่ว่าใช้ยาว
แล้ว format
มันก็คือขยะที่อยู่ในการ์ดมันจะได้ล้างออกทั้งหมด
อ๋อ อืม format เลยใช่ไหมไม่ใช่ลบ
ไม่ใช่ลบครับ
อืมไม่ลบ format
format ก็คือจริงๆมันคือการลบนั่นแหละแต่การลบแบบ 100% การลบธรรมดามันจะเหลือคราบขยะไว้อยู่
ปกติ ปกติพี่จะลบแค่รูปกับอะไรวิดีโอใช่ไหม
ใช้ไปสักจริงๆอะผม 3-4 ทริปผมก็ format แล้ว เพราะว่าหนึ่งคือเวลาเราเอาการ์ดเอาไปเสียบกับอุปกรณ์อื่นๆบางทีไวรัสมันเข้าการ์ดไปแล้วข้อมูลอะไรเงี้ยเสียแก้ไม่ได้ อย่างของผมก็จะมีการ์ดสัก 3-4 อัน spare ไว้
อืม
ชาร์จ ตัว clamp วันนี้ก็จะมีแค่ตัวติดกับตัว
อือหือ
clamp มาให้ <coughs> นี่จะมี magnetic 1อันนะครับตัวติดหมวกกันน็อกแล้วก็แบต1ก้อน
อืม อืม
ตัวนี้ตัวขันล็อกตรงนี้นะ
อืม
แบตมันใช้ตัวชาร์จอันเดียวกันกับอันนี้ใช่ไหม
ได้ ใช้ได้รุ่นเดียวกันนะ
หาพวกความ
อืม
เดี๋ยวรบกวนเอามือถือขึ้นมาอัปเดตไม่ใช่อัปเดตให้มันรู้จักกับมือถือก่อน เป็นการ activate การใช้งานเอา128นะสมมติเอานะ
อืม แล้วเวลาต่อเชื่อมอะค่ะ ต้องไอ้นี่ไหม
นะครับ ยังไงเอ่ยถามได้เลยครับ
เวลาต่อเชื่อมอะค่ะถ้ามันมี DJI 3อยู่แล้วมันก็คือให้เลือกรุ่นนี้
มันก็ต้องเลือกมันก็คือบลูทูธมันคือบลูทูธลำโพงเครื่องหนึ่งเอาง่ายๆ
ต้องเลือก อืม
เราก็เปิดเครื่องปุ๊บ มันก็จะเด้งเลยว่าชื่ออะไรชื่ออะไรถ้าคุณเปิดพร้อมกันอยู่แต่ถ้าคุณไม่ได้เปิด
อืม
Action 3 ยังไงก็ไม่ขึ้น
อืม
เห็นไหมผมมีเต็มเลย
อืม
คุณก็เลือก
อืม
ถ้าไม่ได้เปิด Action 3 เราก็เลือกของตัวเรา อันนี้มันจะวุ่นวายครั้งแรกครั้งหน้าจะไม่ได้อะไรขนาดนี้นะครับ ใช้บัญชีนี้นะ โอเค เดี๋ยวรอ activate สักครู่นึง อันนี้ผมใส่คืนนะ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมถ้าเคยใช้มาแล้วก็ไม่มีอะไรมาก
อืม ขึ้นอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
อันนี้รอ เดี๋ยวอันสุดท้าย อันนี้อัปเดตเครื่องก่อนนะครับ ใช้เวลาอีก
อัปเดตเสร็จแล้วเต็ม เต็มมือถือ
เวลามันฟ้องให้อัปเดตอะครับ 50 แรกอะมันจะเป็นการอัปเดตโปรแกรมลงในแอปก่อน พออัปเดตครับโปรแกรมแรกเสร็จปุ๊บ 51อะเราต้องกดติดตั้งใหม่ พอกดติดตั้งมันจะจับบลูทูธเราก็ต้องเริ่มต้นเหมือนตะกี้กันใหม่ เพื่อเป็นการโยนข้อมูลเข้านี้นะครับ เราเดี๋ยวพอมาถึง 50 ให้กดติดตั้งอีกรอบ ช้าไวขึ้นอยู่กับเน็ตมือถือลูกค้านะ
อืม
จะใช้
พี่ใช้เน็ตเลยวะ
กดติดตั้งอีกทีหนึ่งใช่ไหม อ้วน ไปกดติดตั้งอีกทีใช่ไหม
อืม50 แล้ว
กดเลย ตกลงเชื่อมต่อ
เชื่อม
ใช่ครับ มันเหมือนกันเชื่อมใหม่กันอีกรอบ กดเลยครับ เปิด Wi-Fi ให้หน่อย
ของเครื่องเหรอ
เปิด Wi-Fi ใช่ เปิดเฉยๆนั่นแหละ
อืม
โอเค อัปเดตมันจะผ่านตัว Wi-Fi ไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะมันจะเป็นของตัวคอมนี่แหละพอ50เรานี่ไปแล้ว ลอง
พี่จ่ายค่าการ์ดก่อน
ได้ครับ
ยังเร็ว
อ๋อก็เผื่อก็แค่แปลกใจว่าทำไมตัวนี้มันได้ของน้อยกว่า
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จสิ้นก็กดเสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วบอกว่าแตะค้างเพื่อแตะ แค่นี้แหละเขาก็สอนที่ติดตั้ง กดนะ
กดก็ได้ไม่กล้า บอกผ่านไหม
อ๋อตัวนี้มันบอกว่ากำลังรออัปเดตอัปเดตแล้วขึ้นอัปเดตแล้วเรียบร้อย
มองไม่เห็น
ไม่ทันแล้วจ้ากลับไปแล้ว นี่คือเรียบร้อยแล้ว
พี่ครับทำผิดครับ หนูไปกดอะไรอ่ะ
กดเสร็จสิ้นไง แล้วก็เชื่อมตามหาอุปกรณ์อีกเหมือนเดิม ต่อ
ให้เขาสอนเปลี่ยนชื่อให้หน่อยสิ เหรอสอนเปลี่ยนชื่อเครื่องให้หน่อยสิจำได้ว่าเขาตอนซื้อ
จ้ะ
DJI 3เขาบอกสามารถเปลี่ยนชื่อเครื่องอันนี้ได้แต่ไม่รู้เปลี่ยนตรงไหน
อันนี้ไม่เคยลองเปลี่ยนเหมือนกันต้องขอโทษ
อ้าว
อ๋อเหรอ
ด้วยใช่
อ๋อ
ตั้งค่าตรงตั้งค่าเปล่า
อันนี้ก็จะเป็นตัวใช้งานปกตินะครับ
อือหือ
ตัวภาพได้ 7 ชั่วโมง อันนี้ Full HD
อืม
แล้วก็แบตเตอรี่เท่าไหร่ ส่วนถ้าภาพนิ่งก็เลื่อนตรงนี้ได้เลย
อืม
นะครับ อันนี้เหมือนเป็นรีโมทได้ 10,000 กว่ารูป
อืม
การใช้งานก็ตั้งอัตราส่วนตรงนี้ได้ ซูมได้ ตั้งเวลาได้นะครับ ส่วนไข่ปลานี่ก็คือการตั้งค่าเครื่องต่างๆ เรื่องของการสั่น เรื่องของการทำงาน มีเส้นตารางไหม ถ้าตั้งชื่อน่าเกี่ยวกับ จัดการอุปกรณ์มั้ง ไม่ใช่การอุปกรณ์เป็นการลืมบลูทูธ นี่แหละเปลี่ยนชื่ออะไรของลูกค้านี่แหละ ไม่เห็นเปลี่ยนได้เลย
ได้ไง
เดี๋ยวต้องไปดูในเครื่องนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็เป็นการใช้งานปกตินะครับ
อืม
ข้างหน้าเวลาเราออกจากแอปไปแล้ว ถ้ามันขึ้นสีฟ้าคือมันเชื่อมมันอยู่
อืม
แต่ถ้าไม่ขึ้น ขออนุญาต
ไม่ได้ต้องปัดออก
สมมติดิดออก
ปัดอืม
ปึ๊บ แล้วเข้าใหม่ ถ้ามันเปิดบลูทูธอยู่ มันจะเด้งลงมาตึ้ง
อืม
ว่าคุณจะจับคู่กันหรือไม่นะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นอย่างนี้เราก็แค่กดนะครับ
อืม
จริงๆมันจะมีเด้งขึ้นมานะครับ
อืม
F S
ลองเล่นดูเพราะว่าลูกค้าเคยใช้มาอยู่แล้วน่าจะไม่มีปัญหา โอ้ผมยังไม่เคยเข้าไปเปลี่ยน
เหรออืมโอเคไม่เป็นไรขอบคุณค่ะจ้า
ได้ครับ เดี๋ยวผมรอนี้แป๊บขอไปเสร็จ